สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศของทุ่งนากับต้นตาลโตนดกันครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการทำลูกตาลกันครับ ไปครับ นี่ครับต้นตาลจะสูงมากนะครับ เขาก็จะพาไม้สอยไปครับ สอยลูกตาล กว่าจะได้ลูกตาลมาให้เรากินกันก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะครับ ไม้สอยนี้ก็ทำจากเหล็กนะครับ ซึ่งหนักมาก ต้นตาลแต่ละต้นก็สูงมากเหมือนกันครับ ต้นตาลอยู่สูงมากครับ ซึ่งการที่จะสอยเลือกสอยว่าสอยทลายไหนก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ว่าลักษณะสีแบบนี้ลูกแบบนี้ อ่าได้หรือว่าไม่ได้ ทางนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ล้วนๆเลย
โอ้หมดเลย
นี่ครับ หลังจากที่ได้ลูกตาลมาแล้ว ก็สับลูกตาลออกจากทลายนะครับ
มันไปทางออกเลยเดี๋ยวมันเข้าบ้านเดียวกัน อืม ลูกไม่เกี่ยวไม่ช่วยเดียวแบบนี้
โอเค แต่เจ้าการยิบรัก ของมันหมด
นี่ครับมาดูวิธีการเฉาะเนื้อลูกตาลออกจากลูกนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามีดพร้าจะคมมากนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
เออมันก็
แม้แต่นิดเดียว
เงียบนะ
นิ้วมือจะไปได้เลยครับ
ตรงยั่งให้คนถึงนั่น มันไม่คนนั้นไปตายเลยเนี่ย
นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำลูกตาลบรรจุใส่ถุงนะครับผม ก็จะจัดให้เป็นระเบียบ หลังจากนั้น ก็รอส่งขายเป็นลำดับต่อไปครับ นี่ครับ ลูกตาลที่บรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทานลูกตาลสดๆจากต้นกันนะครับ อืม นี่เอาลูกที่แตก อืม บอกเลยครับว่าฟินมาก